มันมีความบางเบาแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะ
คือเนื้อมันจะแบบมีความเหลว มีความ liquid เกลี่ยง่าย แล้วนี่มีความชุ่มชื้นด้วยนะ แต่พี่ลองทาแล้วนะคะ ก็รู้สึกได้ว่าเขาไม่มัน
เป็นเนื้อแบบเย็นสบายผิวเหมาะกับแบบอากาศประเทศไทยมากเลยนะ
เนี่ยไม่ทิ้งคราบสีขาวไว้ด้วยนะ
บอกว่าแบบเทียบกับ counter brand ได้เลยนะ มันจะมีความแบบ เงาเงาซึมซึม
ว้าวฉ่ำน้ำดีมากๆเลยอะดูดิ
ดีมากเมื่อกี้คือเราลองเนื้อแล้วนะคะ เป็นเนื้อสีขาวที่แบบว่าเป็น watery ที่มันกลืนไปกับผิว
เกลี่ยง่ายมากเนื้อเบาอ่ะ
ซึ่งครีมกันแดดนั้นมีทั้งแบบเป็นหลอดและเป็นซองจ้ะ
จะบอกว่าคอลเลคชันนี้คือใช้ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยก็อย่าลืมมาหามาลองใช้กันนะคะ